สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ บริษัท Joyachi.Hydraulic.com นะคะ วันนี้นะคะทางบริษัทของเรานะคะ ก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ สินค้านะคะวันนี้เป็นเครื่องเจียจานเบรกนะคะ รุ่น T8445A สีแดงนะคะ ตัวนี้ รุ่นนี้ก็สามารถเจียได้ทั้งดิสและดัมเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้พี่ช่างนะคะ มาช่วยนะคะ สอนวิธีการใช้งานนะคะ พร้อมทั้งสเปคเครื่องและวิธีการดูแลรักษาเครื่องเจียจานเบรกรุ่นนี้กันนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เครื่องเจียจานตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสินค้าก็เป็นขนาดกลางนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
ก็เป็นประเภทนะครับ แกนคู่นะครับ ก็คือจะเป็นแกนเพลาแบบคู่เลยนะครับ ก็สังเกตได้ว่าจะมีทั้งซ้ายนะครับ แล้วก็มีเข้าหาตัวเรานะครับ มันจะแยกประเภทเลยนะครับ ให้เราเจียดิสนะครับ ตัวนี้นะครับเจียดิสนะครับ แล้วตัวนี้ก็เจีย drum นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยสเปคแล้วนะครับ ในของเจีย drum เองนะครับ ตัวนี้นะครับของแกน drum นะครับ ก็จะรับนะครับขนาดได้ทั้ง
ค่ะ
180 mm นะครับ จนถึง 450 mm นะครับ ก็คือ 450 มิลนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
แล้วส่วนตัวดิสเองนะครับ ตัวนี้นะครับ 180 นะครับ ถึง 400 มิลนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจับได้ค่อนข้างจะจับใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวมอเตอร์เองนะครับขับเคลื่อนนะครับ แรงมอเตอร์ขับเคลื่อนก็อยู่ที่ 1.5 kW ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มอเตอร์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณ 2 แรงนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์เองเนี่ยด้านหน้านะครับ ก็สามารถปรับนะครับ ความเร็วรอบได้นะครับนี่ฮะ
ค่ะ
ก็จะมีฝาครอบให้นะครับเนี่ย ก็จะปรับได้
นี่
3 ระดับนะครับ
ปรับได้3ระดับนะคะ
ใช่นะครับ ก็ตามสเกลที่เขาให้มาเลยนะครับ ระดับในสุดนะครับ ก็จะเป็นความเร็วที่ต่ำหน่อยนะครับ ก็คือ 30 นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็ 52 นะครับ ตรง ชิดด้านนอกสุดนะครับ ก็จะเป็น 85 RPM
ค่ะ
นะครับผม ตัวนี้จะเป็นกำลังไฟนะครับ 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้
220 โวลต์นะคะ
ใช่ก็คือไฟบ้านเราสามารถเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ แต่จะให้ดีนะครับ ก็ต่อเบรกเกอร์ให้เขาหน่อยนะครับ สายเขาจะมีมาให้นะครับ ก็ต่อเบรกเกอร์ครับเบรกเกอร์ใช้ขนาด 15 แอมป์ก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวคุณสมบัตินะครับ ว่า
ค่ะ
มีอะไรพิเศษขึ้นมามั่งนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ แกนดิสแกน drum เขาแยกมานะครับ จะเป็นแบบเกือบตัวใหญ่ละแต่ตัวใหญ่เขาจะเป็นแกนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในกรณีที่ใช้งานเขาจะหมุนทั้งเฟืองเนาะเป็นแกนเพลาแกนเดียวตัวนี้มันจะเป็น2เพลาให้นะครับ ก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างแข็งแรงครับ
ค่ะ
แกนเพลาใหญ่นะครับ ตรงปลายนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องเอาพวกไฟวีเข้าไปจับนะครับ
ค่ะ
สามารถรองรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัว พิเศษมาอีกก็คือว่ามี auto ได้ทั้งไปและกลับนะครับ แต่ว่าแนะนำนะฮะเจียเป็นทางเดียวก็ดีกว่านะครับ ก็จะมี
ค่ะ
auto ทั้งไปทั้งกลับนะครับ safety ของเขานะครับ safety ทั้งไปและกลับเหมือนกันนะครับ safety ของเจีย dump นะครับ safety ของเจีย disc นะครับ ในกรณีเราลืมนะครับเขาจะ auto มานะครับพอถึงระดับที่เราตั้งไว้ปุ๊บเขาจะตัดการทำงานนะครับ แต่ไม่ได้หยุดเครื่องนะครับเขาจะไม่ auto เจียต่อนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบ LED ให้3ดวงนะครับ ค่อนข้างสว่างอยู่นี่ฮะ
นี่นะคะไฟฉาย
ใช่ครับผม ก็ต่อมาอีกก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับเขาจะรองรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แป้นของเขาจะเป็นแป้นตื้นมาให้นะ เราสามารถเสริมได้นะครับ ก็จะมีแป้นหนามาให้แบบนี้เลยนะครับ เสริมนะครับ เพื่อให้ออกมาอีกนะครับ ในกรณีที่เขาเรียกว่าจานลึกนะครับ จานลึกเวลาใส่เข้าไปจานจะติดในใช่ไหมครับเราก็ลองออกมาอีก
ค่ะ
แบบนี้ได้นะครับ โอเคแล้วก็
ก็คืออุปกรณ์นี้มาพร้อมกับเครื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกค้าก็จะได้อุปกรณ์แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็ตัวป้อมเองนะครับ ของตัวป้อมเจียใบมีดนะครับ ก็จะมีทั้ง
ค่ะ
dump นะครับ ก็จะแยกมาให้ dump นะครับ แล้วก็เป็นมีดคู่นะครับ ตัวนี้เอาไว้เจีย disc
นี่นะคะตัวใบมีด
ใช่ครับ
ค่ะ
taper จับศูนย์นะครับ มีทั้งหมด3ตัวนะครับ จะมีตัวนี้ครับ ตัวเล็กนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวจับลูกปืนนะครับ
ค่ะ
ถ้วยรองหลังนะครับ ก็จะมีให้2ขนาดนะครับ เล็กกับใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวจับนะครับ ตัวยางเองยางรัดให้มา4เส้นนะครับ
ค่ะอย่างละ 4เส้นนะคะ
แล้วแต่ขนาด ใช่ครับผม
ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างสาธิตนะคะวิธีการใช้งานให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ
ได้ครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ พร้อมกับชุดที่เราจะเจียนะครับ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เราขออนุญาตก่อนว่าเราเดี๋ยวเราเจีย dump ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเราขึ้นแกนไว้นะครับ แบบนี้
ค่ะ
ขึ้นแกนไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งนะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ถอยนะครับ ออกไปก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ กด save ก่อนครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ชุดแรกนะครับ จะเป็นชุดรับนะครับ นี่ เป็นหน้าแปลนนะครับ เพื่อเอาไว้รับหลังของตัว dump เองนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราใส่ตัวใหญ่ไปเลยนะครับตัวนี้
ค่ะ
แบบนี้นะครับ โดยสังเกตนะครับ ง่ายๆว่าเขาจะมีปั๊มมาให้นะครับนี่ฮะสังเกตนะครับ13นะครับ13นะครับ13นะครับ พยายามให้น็อตนะครับ มันอยู่ตำแหน่งของตัวเลขนะครับ แบบนี้ นี่ฮะเดี๋ยวด้านข้างได้ครับ
ก็คือจะมีเลขบอกนะคะตรงนี้
แล้วเราก็อุปกรณ์เขาจะให้ตัวหกเหลี่ยมมาให้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้เลย
ค่ะตัวหกเหลี่ยมนี้ก็มีมาให้ด้วยกับเครื่องนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นบล็อกแบตนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ค่ะ
หลังจากที่เราติดตั้งของตัวถ้วยรับหลังนะครับ ให้มันสนิทกับตัวหน้าแปลนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็นำอุปกรณ์ขึ้นต่อไปแล้วก็คือจะมีสปริงครับผม สปริงยันอะแดปเตอร์อีกทีครับตัวนี้ครับ
สปริงนี่ก็คือมากับตัวเครื่องเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับอุปกรณ์ที่เขาให้เลยครับ ก็ใส่เข้าไปก่อนครับแบบนี้ จากนั้นก็เอา taper นะครับจับศูนย์นะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ หันฝั่งเล็กออกมานะครับ เพื่อเอาไปประคองตัวจานเองนะครับ ทีนี้เอาจาน dump ออกมาครับ จานดัมเองนะครับ ความเป็นจริงต้องทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับอย่าให้มันเกิดสนิมแบบนี้แต่ตัวนี้เราขัดมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นคราบสนิมแช่น้ำมานะครับ
ค่ะ
ด้านในขัดให้เรียบนะครับ หน้าแปลนฝั่งในขัดให้เรียบ
ค่ะ
หน้าแปลนฝั่งหลังก็ขัดให้เรียบนะครับก็ใช้เป็นพวกแปรงลวดนะครับใส่พวกหินเจียนะครับแล้วก็ขัดได้นะครับ ขัดให้เรียบครับยิ่งเรียบ การสะท้านยิ่งมีน้อยครับผม
ค่ะ
พอใส่เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ นำถ้วยอีกตัวหนึ่งที่ให้มานะครับ
ค่ะ
กดหลังไว้ครับ แบบนี้นะครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บนะครับสังเกตว่าแกนของเขาจะเหลือช่องว่างนะครับก็ใส่บูทรองครับ ตัวนี้ครับ
ค่ะ
ใส่เข้าไปครับ นี่ฮะใส่แบบนี้ครับ แล้วก็นำแหวนใส่ก่อนครับ แหวนเขาจะมีร่องอยู่นะครับเอาร่องออกมานะครับแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็นำน็อตใส่เข้าไปครับเขาจะน็อตเขาจะเป็น taper ครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ แบบนี้ครับ
ใช้งานง่ายนะคะรุ่นนี้
เรียบร้อยครับล็อกไปแล้ว จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามานะครับ ตั้งใบมีดนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือ safe นะครับกันหลุดนะครับ
ค่ะ
ก็นำให้มันใกล้ตัวมีดนะครับแล้วเราก็ นะฮะแล้วเราก็ล็อก กรณีเราลืมนะครับเราก็ล็อกไว้หน่อยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลืมล็อกนะครับเขาดันไปจนสุดเลยเนี่ยเดี๋ยวตัวเฟืองด้านในเองก็อาจจะเกิดชำรุดได้นะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็เปิดเข้าไปครับเปิดไฟฉายครับ นี่ครับ ต่อมานะครับเราก็ทำการลองหมุนก่อนว่าได้ศูนย์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ควงเข้าไปก่อนนะครับประมาณกลางๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็หมุนหน่อยนะครับ แบบนี้ครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็จิกใบมีดเข้ามาครับโดยใช้ลานสไลด์ของฝั่งที่เรายืนอยู่แบบนี้นะครับ หมุนไปเพื่อให้ดึงแกนเข้ามาครับ นี่แบบนี้ก็เดี๋ยวว่าได้แล้วนะครับแล้วก็ถอยหน่อยนะครับทีนี้เราก็ตั้งเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเข้าไป ต่อมานะครับขั้นตอนต่อไปนะครับอย่าลืมเลยนะครับอย่าลืมล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นล็อกกันไม่ให้มันสไลด์ออกมานะครับ
ค่ะ
ล็อกไว้ครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราทำการ auto นะครับเราหมุนมาฝั่งซ้ายนะครับเขาจะดึงกลับมานะครับ
นะคะ
ครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนะครับตัวหนังสือที่เขาเขียนมาให้นะครับตัวนี้คือ manual นะครับ
ค่ะ
left ซ้าย right ขวานะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเราโยกมาทาง right ทางขวาเนี่ยนะครับก็คือเขาจะทำเป็นแกนฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ
แกนฝั่ง dump นะครับเพื่อให้สไลด์กลับมาทางขวานะครับ
ค่ะ
อย่าไปเข้าใจว่า right ฝั่งนี้ก็คือเป็นบังคับฝั่งซ้ายนะครับครับผม ก็คือว่าเราโยกมาฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ยแกนเขาจะสไลด์มาทางขวา
ค่ะ
ตัวลานสไลด์ครับ
พี่คะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องไฟเรื่องพื้นหรืออะไรอย่างนี้ลูกค้ามีอะไรแนะนำลูกค้าบ้างคะพี่
โดยปกติแล้วนะครับที่การติดตั้งนะครับพื้นที่เขาต้องค่อนข้างนะครับค่อนข้างเรียบนะครับอย่าให้เครื่องมันโค้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเราจะมีพุกยึดให้ก็จริงนะครับ คืออย่าให้พื้นมันโค้งนะครับอย่างเช่นว่าเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี้ยเราควรจะเตรียมพื้นไว้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องไฟเนี่ยแนะนำให้เป็นเดินสายไฟมาแล้วก็ทิ้งเบรกเกอร์ไว้ให้ 15 แอมป์นะครับก็ทิ้งไว้ให้จุดที่เครื่องเขาจะอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมตัว drum เองนะครับเขาจะมียางมาให้4 เส้นนะครับตัวนี้ นี่ฮะ
ค่ะ
นะครับทางผมก็ขออภัยด้วยครับลืมใส่ให้นะครับ
ค่ะ
เวลารัดก็รัดอยู่สันใหญ่เลยนะครับแบบนี้ จากกรณีที่ว่าของตัว drum เองเนี่ยเขาค่อนข้างบางนะครับ ค่อนข้างบางแล้วนะครับแบบนี้ก็ไม่ควรจะเจียเนี่ยถ้าเกิดว่าเจียไปแล้วเนี่ยเสียงก็จะมีสถานออกมานะครับแบบนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
สังเกตได้ว่าตอนเนี้ยที่เราเห็น ตอนที่เราเห็นตอนเนี้ยก็คือว่าตัว แท่นสไลด์นะครับ
ค่ะ
เขาทำการดันออกมาแล้วแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เขาจะทำการดันมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวด้ามคันโยกออโต้ตัวนี้ครับเขาจะถูกส่งกลับมาทาง manual นะครับแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะหยุดของเขาเองนะครับแต่ตอนเนี้ยคือมันเราตั้งใกล้ไปหน่อยนึงนะครับเขาก็ทำการเด้งกลับมาละคือตัวนี้หยุดแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ดึงกลับมาหน่อยแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับตั้งออกมานิดนึงให้มันหลุดออกมาแบบนี้ครับ ก็คือเรียบเนียนเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจียดิสให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ
ใช่ครับ โอเคครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราเจียดัมเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองเจียดิสนะครับทุกอย่างที่เราติดในชุดดัมนะครับถอดออกมาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมานะครับ
ค่ะ
เราก็ติดตั้งชุดนี้เข้าไปนะครับโดยที่ให้ตำแหน่ง13นะครับเหมือนกันนะครับแต่พอดี13ผมอยู่ด้านล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะครับ
ก็จะมีเลขบอก
ใช่ครับผม
กัน
เรียบร้อยครับผม แล้วเราก็ใส่สปริงครับ
ค่ะ
ใส่เข้าไปครับ แล้วก็เลือกอะแดปเตอร์นะครับจุดที่เราจะเข้านะครับก็คือตัวนี้จะเป็นค่อนข้างจะเป็นหน้าเล็กนะครับ
ค่ะ
แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกอะแดปเตอร์ใส่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
หันหน้าออกครับเอาหน้าเล็กออก แบบนี้ฮะแล้วก็เอาตัวจานหันหน้าเข้าใช่ครับ ต่อมาก็นำถ้วยนะครับรับหลังนะครับใส่ ถ้าเป็นจานเล็กนะครับแนะนำนะครับถ้าเป็นจานเล็กโถงข้างในมันเล็กใช่ไหมครับก็ให้เอาเล็กใส่นะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็หันจานออกมา
นี่ค่ะ
เรียบร้อย ทีนี้ก็หมุนดูครับ นี่ฮะจานก็จะนิ่งทันทีเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเราดูจานนะครับด้วยสายตานะฮะว่ามันนิ่งนะครับดูจากด้านหลังหน้าแปลนนะครับดูว่ามันนิ่งนะครับ
ค่ะ
ดูจากด้านข้างก็ให้มันได้สุดส่วนแล้วนะครับก็คือเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับจากนั้นเราก็ปิดก่อนนะครับ เราก็ทำการตั้งใบมีดก่อนนะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมครับคลายตัวนี้ก่อนนะครับที่เราล็อกไว้นะครับ
ค่ะ
คลายออกครับ
คลายล็อกออกนะคะ
แล้วเราก็หมุนมือจับ นี่ครับจะปรับได้นะครับตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็คลายตัวนี้หน่อยนะครับแล้วก็ปรับตั้งใบมีดเข้าไปนะครับ
ค่ะ
พอจิกแล้วนะครับแบบนี้นะครับ การที่ตั้งให้จิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็สังเกตว่าตัวใบมีดเรามองเข้าไปเนี่ยครับพยายามให้ใบมีดอยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับอย่าให้มันเยื้องกันมากนะครับเพราะเวลาเราเจียนะมีผลกับการเจียนะครับถ้าเราเยื้องกันมากเนี่ยเขาจะมีการกัดที่ไม่เสมอภาคกันนะครับก็คือว่าพยายามตั้งใบให้มันอยู่แกนกลางกันนะครับอยู่เสมอกันแล้วนี่ก็คลายหน่อยครับ
ค่ะ
แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปิดนะครับเบาๆนะครับ
ค่ะ
ปิดเบาๆกดออนนะครับ แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จิกใบมีดเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปนะครับหมุนจะฝืดๆหน่อยนะครับไม่ต้องกลัวครับไปเลย แบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับล็อกนะครับทีนี้ก็หมุนนะครับหมุนเข้าไปให้มันหาจุดนะครับ ไปถึงจุดข้างในเลยนะครับ
ค่ะ
มาดูฝั่งนี้นะครับว่ามันกินหรือเปล่านะครับดูฝั่งนี้ว่ามันกินหรือเปล่าสังเกตว่าฝั่งนี้มันเริ่มกินแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
นิดนึงพอเราได้แล้วนะครับเราจะทำการเจียนะครับ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายนะครับก็คือเจียให้ถอยไปด้านซ้ายนะครับ
ค่ะ
ให้โยกมาทางเล็บนะครับตัวนี้ พอโยกปุ๊บตัวเขาก็จะหมุนเองนะครับก็จะหมุนกลับด้านให้
อ๋อตรงนี้ก็จะหมุนด้วย
ใช่ครับ
ก็คือปรับได้ตามระดับความที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปอีกนิดนึงครับ แล้วก็เข้า auto ครับนี่ฮะสังเกตดูครับว่าตอนเนี้ยตัว auto เองเริ่มกลับเข้ามาหา manual แล้วนะครับ เนี่ยครับเขาจะมีเสียงแป๊กขึ้นมานะครับทีนี้คันโยกเขาจะหยุดการทำงานพอหยุดการทำงานเสร็จปุ๊บตัวสไลด์
ค่ะ
auto เองเขาจะนิ่งเลยนะครับเขาจะไม่มีการถอยไปจนสุดรางนะครับ
ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับเขาจะมีทั้ง safe ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่ต้องตกใจนะครับ safe ก็คือตัวไหนก็คือตัวนี้เลยครับ นี่ฮะเราตั้งสามารถตั้งให้มันสุดได้นะครับโดยที่เวลาเขาสไลด์ขึ้นมานะครับนี่ฮะเวลาเขาสไลด์นะครับเขาจะสไลด์มาโดนแหวนนะครับ
ค่ะ
แล้วแหวนจะดึงสลักของ auto นะครับให้หลุดมากลายมาเป็น manual นะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เฟืองมันทำงานต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้เจียได้หน้าเดียวนะครับเพราะว่าจานไม่เคยเจียนะครับลอง
ค่ะ
off ไป นี่ฮะสังเกตดูครับ ใสๆเลยครับคือเครื่องนี้เนียนมากครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้วย
ค่ะ เดี๋ยวได้ดู
ตัวจานเองเขายังไม่เคยเจียนะครับเนี่ยเขาจะไปแต่ขอบนะครับเพราะว่าขอบเขาไม่เคยใช้งานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ต้องเจียอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขามาเจียอีกรอบ
ค่ะ
เหมือนเดิมครับเจียร์ครับแล้วก็เราก็ สไลด์มันเข้าไปแบบนี้นะครับหมุนเข้าไป เดี๋ยวก็จิกเข้าไปอีกครับโอเคครับได้เสร็จปุ๊บ auto ครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับแล้วก็รอเหมือนเดิมครับ
เครื่องก็ทำงานเลยนะคะ
ใช่ครับผม ใช้งานง่ายครับแล้วก็ค่อนข้างนิ่งครับ
ค่ะ
เราดูจากเงาไฟนะครับไฟที่มันกระทบจานอยู่นะครับสังเกตดูว่าค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงเลยครับไม่เลื้อยไปเลื้อยมานะครับ
ค่ะ
นะฮะไฟครับแทบจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ นี่ก็ตัวจานเองก็จะกินไม่เรียบนะครับสังเกตดูครับ
ค่ะ
จะมีร่องเข้าไปนะครับ ก็ถ้าเทคนิคง่ายๆเลยครับในการเริ่มต้นของการเจียจานเบรกนะครับเทคนิคง่ายๆเลยก็ไม่ต้อง auto ก็ได้ครับเราใช้ตัวใบมีดเองนะครับแล้วก็ manual นะครับในการจิกเข้าไปแล้วก็หมุนให้ไวขึ้นนะครับและสังเกตดูว่าเส้นเขากินหมดหรือยังนะครับถ้ารอบแรกยังกินไม่หมดนะครับก็หมุนเข้าไปตั้งเพิ่มนะครับจนเขามีรอยเกิดขึ้นทั้งรอบๆจานนะครับงั้นเราจะถึงจะรู้แล้วว่าตอนนี้คือเขาหมดร่องแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สังเกตตอนนี้ครับเขาจะเด้งเข้า manual แล้วนะครับ
นี่นะคะ
auto เขาตัดเองนะครับ
ค่ะ
เขาจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้หยุดเรียบร้อยแล้วก็คือว่าจะไม่มีการวิ่งต่อแล้วนะครับตอนนี้คือข้อดีของเขาก็คือเขามี
ค่ะ
safe ทั้งไปและกลับนะครับก็คือไม่ต้องเป็นพะวงนะครับเพราะว่าเราทำงานอื่นต่อได้อย่างนี้ดีกว่าครับผมโอเคเรียบร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ คือใช้งานง่ายนะคะลูกค้าค่ะ
ปิดเครื่องครับ นี่ฮะ
ตัวนี้วิธีการดูแลรักษาทำยังไงดีคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าการดูแลรักษานะครับหรือว่าการเตรียมพร้อมใช้งานนะครับตัวเครื่องเขาจะมีอยู่นะครับอันดับแรกนะครับก็ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับว่าเขาพร้อมใช้งานหรือเปล่าอย่างเช่นน็อตต่างๆนะครับตรงคันโยกนะครับอยู่ตำแหน่งของ
ค่ะ
manual หรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดปุ๊บบางทีมันฟรีเลยนะครับเข้า auto เลยนะครับให้อยู่
ค่ะ
manual นะครับแล้วก็ตั้งรอบนะครับก่อนที่เราจะใช้งานนะครับว่าเราควรใช้รอบเร็วหรือรอบช้านะครับถ้าจานเล็กก็ช้าหน่อยนะครับถ้าเป็นจานใหญ่นะครับก็เอาเร็วหน่อย
ค่ะ
เนื่องจากจานใหญ่ครับใช้รอบช้าไม่ได้นะครับมันจะวิ่งช้านะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้ทื่อได้นะครับสองก็คือการติดตั้งอุปกรณ์นะครับต้องสำคัญนะครับก็คือพวกนี้นะครับสำคัญนะครับว่า
ค่ะ
ให้มันแน่นอนนะครับว่ามันแน่นแล้วนะครับหรือว่ามันไม่หลวมนะครับพวกน็อตต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนเจียนะครับก็ให้ตั้งตัวนี้นะครับให้ตั้งตัวล็อกไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัว auto เพื่อให้บังคับขยับขับเคลื่อนแค่ตัว auto อย่างเดียวนะครับไอตัวปรับตั้งซ้ายขวานี้อย่าให้มันขยับนะครับเพราะว่ามันจะทำให้กินจานลึกได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ต่อมานะครับเตรียมพร้อมก็เรื่องน้ำมันนะครับตรงนี้ฮะ
น้ำมันนะคะ
นี่ฮะตรงนี้จะเป็นช่อง service ของน้ำมัน auto นะครับตัวนี้ก็ทำงานทุกวันนะครับก็เช้านะครับก็ยิงไปทีหนึ่งนะครับยิงยังไงนะครับก็เขาจะมีกามาให้ตัวนี้ก็ฉีดเข้าไปตรงเฟืองนะครับเนี่ยฉีดเข้าไปได้เลยครับในขณะที่เครื่องมันหมุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เลยฉีดเข้าไปนะครับชโลมนะครับ เนี่ยเขาจะให้ตัวเฟืองเองเนี่ยเกิดการหล่อลื่นนะครับไม่เกิดการเสียดสีมากนะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ ส่วนนะครับเวลาเรา ฉีดไปเยอะๆแล้วนะครับเราคิดว่ามันน่าจะมีเยอะเกินไปนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถหาของรูนี้ได้นะครับ
อ๋อถ่ายออกได้นะคะ
ใช่ครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เขาจะไม่ใส่จระบีให้เพราะว่าจระบีเนี่ยมันก่อให้เกิดฝุ่นแล้วก็มันดูดเศษเหล็กที่เราเจียนะครับเวลาหลุดลอดเข้าไปมันอาจมีผลนะครับในการขัดเข้าไปในเฟืองนะครับก็เลยใช้น้ำมันฉีดไล่เอานะครับตัวนี้ก็
ค่ะ
ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เรื่องการดูแลรักษานะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับเป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับตรงนี้นะครับเป็นเหล็กหมดเลยนะเขาชโลมน้ำมันมาให้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเกิดสนิมนะครับ
ค่ะ
เราก็ใช้ให้หลีกเลี่ยงความชื้นนะครับตัวนี้หลีกเลี่ยงความชื้นแกนที่สำคัญนะครับอะแดปเตอร์ต่างๆสำคัญอย่าให้เกิดสนิมนะครับ
ค่ะ
ใช้งานเสร็จให้ชโลมน้ำมันนะครับให้ชโลมน้ำมันหรือเป็นพวกน้ำมันอเนกประสงค์นะครับพวกโซแนกอะไรก็ได้นะครับฉีดเข้าไปนะครับชโลมไว้เพื่อไม่ให้เกิดสนิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล้างสไลด์ทุกครั้งนะใช้งานเสร็จให้เป่าทิ้งนะครับพวกเศษเหล็กให้เป่าทิ้งนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยเขาไม่ได้แถมถาดรองมาให้ใช่ไหมครับก็หาอะไร adapt นะครับพวกกล่องพวกอะไรมาลองเศษเหล็กให้ก็ได้แบบนี้นะครับก็จะใช้งานได้ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ